อันนี้ครับหลวงตาเขาบอกว่าคุณแม่นะครับ ติดแอลกอฮอล์เขาเป็นทุกข์มากเลยจะช่วยยังไงดีครับ
อ๋อมันเป็นทุกข์มันไม่ยากอะไรหรอก
ครับ
เราก็กินกับท่านเลย มันจะได้ไม่ต้องทุกข์ทั้งของคนไง
ครับ
เราก็ติดแม่ก็ติด โซ้ยกันเลย เอากันเลย <laughs> คงยากนะทุ
ครับ อืม
แม่คำว่าแม่เนี่ยนะ กูเป็นแม่มึงเนี่ยก็จบแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ครับ
อย่าเถียงนี่ก็จบแล้ว แล้วทำไงอ่ะ
อืม
จะทำไงมีวิธีการเดียวก็คือสวดมนต์ไป
ครับ
แผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรแม่แผ่ให้กับวิญญาณแถวนั้นแผ่ให้กับ ญาติโกโหติกาที่เขาเป็นเทวดาหรือพรหม
ครับ
ช่วยเบิร์ดแม่หน่อย
หน้าที่เรามี
ช่วยควบคุมแม่หน่อยประมาณนี้
ครับ หน้าที่เรามีแค่นั้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ
มัน ช่วยได้เท่าที่ช่วยไง
ครับ อย่างอันนี้ครับเขาบอกว่าหนูเป็นคนที่มีเมตตาแต่ว่าเป็นคนขี้สงสารเกินไปนะครับหลวงตาทำให้วางเฉยต่อเรื่องราวต่างๆไม่ค่อยได้นะครับ
โอ
ก็เลย้ทำให้จิตใจเศร้าหมองอยู่บ่อยๆครับ
ถูกเขาเรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เอ็นขาดไง
ครับ
เอ็นดูเขาเกินใจเอ็นตัวเองเลยขาด ช่วยจนเศร้าอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่เมตตาแล้ว เมตตามันต้องเป็น พรหมวิหารมันต้องอุเบกขา
ครับ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ช่วยเท่าที่ช่วยได้
ครับ
อาที่ตายเพราะอย่างนี้แหละ ไม่ดู
ครับ
มันก็เลยตายพร้อมกันเลย
อืม
ทั้งที่ต้องเก็บชีวิตไว้สักคนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
ช่วยไปตายทั้งหมดเลย
อืม
มีประโยชน์ไหม ไม่มี
เรื่องของวจีกรรมนะครับหลวงตา
เรื่องของวจีกรรม
ครับ
ถ้าพูดดีมันก็ดีอ่ะมาไปไกลพูดไม่ดีก็ไปไกลเหมือนกัน
ครับ
มันอยู่ที่คนต่อ ขึ้น ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ต่อดี ก็ดี ถ้าต่อไม่ดี มันก็ไม่ดี มันก็กลับมา เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยมันกลับมาที่เรานะ
ครับ
พัฒนานะ ทุกเข้าใจคนที่พูดเก่งเนี่ยนะ มันต้องพูดบ่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม คำพูดมันได้ พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกไม่เคยเห็นคนที่พูดเก่งหรือตลกเหรอ
อืม
มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าตู้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปเรื่อยๆเนี่ยทุกก็พัฒนาเหมือนกันแต่มันคนละคลื่นกันเอง
อืมครับ
คลื่นไกลกับคลื่นใกล้คลื่นทุกข์กับคลื่นสุขกันเอง พวกนั้นน่ะคลื่นสุข
ครับ
ใช่ไหม มันปิ้นป้อนมันโกหกมันโน่นน่ะแต่มันตลกอ่ะ
อ๋อ
กรรมเนี่ยหนัก
ครับ
เอาหนักนะไม่ใช่ไม่หนักถ้าคลื่นไม่ดีก็หนักนะ ถ้าคลื่นดีมันก็เบาอ่ะมันก็ดีอ่ะ
อืม
<coughs> เนี่ยตัวพิจารณาละ
ครับ
พิจารณาที่เห็นเนี่ยนะ พิจารณาปัจจุบันไปอนาคตนะพิจารณาพวก อาชีพทั้งหลายในประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ
อดีตมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ครับ
ปัจจุบันยังไงอนาคตชี้ได้เลยอะ
<laughs>
ไม่ต้องไปดูหมอเลย
ครับ
ดูการกระทำเป็นหลัก
อืม
ชีวิตจะมีลำบาก
ในอนาคตนะครับ
บางคนลำบาก
ครับ
<laughs> ลำบากกับตัวเอง
อืม
ลำบากคือโรคไง ถ้าเป็นโรคเนี่ย ไม่อยากได้อะไรหรอก
ครับ
ทุกเคยป่วยไหมป่วยแล้วอยากได้อะไรไหม ไม่อยากกินก็ยังไม่อยากจะกินเลย
อืม
<laughs> นี่คือป่วย คือไม่อยากอะไรแล้วไง กลัวตายอย่างเดียวไง
ครับ
แต่ก็ตายแน่นอน
อืม เพราะอย่างนี้เขาบอกว่าเขามีคนรู้จักที่ว่าพูดเก่งพูดจาไพเราะแต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่คนก็หลงเชื่อเขาไปกันแบบ เป็นขบวนเลยอะไรเงี้ย
โอ้ อันนั้นคน ฉลาด
อ๋อ
ฉลาดพูดไง
ครับ
ฉลาดหลอกไง
อืม
ถ้าคน ฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย พูดเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกแล้ว
ว่าจริงไม่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาจะหลีก
ครับ
เขาไม่คบ
อืม
คุยได้แต่ไม่คบ ไม่คบนาน
ครับ
ไม่จะ อาจจะคบเช้าเลิกเย็น
อืม
อาจจะคบ เห็นหน้าแล้วคบอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
คบทุกคนนะ แต่จะคบนานไม่นาน
ครับ
คบเช้าเลิกเย็น บางคนก็เห็นหน้าแล้วก็คบไม่เห็นหน้าไม่คบอะไรประมาณนี้
ก็เหมือนว่ารู้เขารู้เราเราเลือกได้
ใช่นี่คือฝึกเป็นหัวหน้าเขานั้นเนี่ยถ้ำเนี่ย
ครับ อืม
ฝึกเป็นผู้นำนะ
ครับ
เวลาสวดมนต์เราจะรู้เลยนะว่าใครสว่างไม่สว่าง
อืม
เป็นผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ดูอาการก็รู้ดูอะไรก็รู้
ครับ
ผู้นำในอนาคต แต่ถ้าพวกเราฝึกเป็นผู้นำเนี่ย ประโยชน์มหาศาลนะเนี่ยอย่างน้อยๆจะไปไหนก็ได้นะ
ครับ เพราะหลวงตาบอกเราต้องอยู่กับทุกคนให้ได้ แต่แค่เราต้องรู้ว่าใครเป็นยังไง
ใช่ อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ที่ไหนได้ในโลกเนี้ย
คนอยู่กับคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้
โอ้นั่นมันเป็นคนต้องห้าม
ครับ
เป็นผู้ต้องห้าม ห้ามตัวเอง ห้ามกินนี้จะกินห้ามนี้วันอันนี้ก็กินไม่ได้อันนี้ก็นอนไม่ได้
ครับ
เขาเรียกว่ามนุษย์ต้องห้าม
อืม
ไม่ใช่ห้ามใครห้ามตัวเองอะ <laughs> มันก็เลยไปไหนลำบาก
อืม
ไปไหนฉันต้องนั่งทางนี้ฉันต้องนั่งทางนี้
ครับ
ไปไหนฉันต้องกินอย่างนี้ไปอย่างนี้ ใช่ไหม อยู่ยาก พูดยาก ยากอีกอ่ะตายก็ยากอีกอ่ะ เกิดก็ยากอีกอ่ะ อ้าวจริงนะเนี่ยที่พูดเนี่ย
ครับ อันนี้มันเกิดมาจากการสะสมในอดีตหรือว่า
เกิดจากไม่เข้าใจไง
ครับ
จากอดีตมาปัจจุบันปัจจุบันไม่ได้ปรับขึ้นของตัวเอง มันก็เหมือนเดิม
แต่ปัจจุบันก็สวดมนต์ภาวนาอยู่นะครับ
สวดมนต์ภาวนาอยู่ ตอนสวดก็สวดแหละ
อืม
ตอนไม่สวดก็ยังทำอยู่ไง
ครับ
ขึ้นไม่มีติดต่อไง มีใครช่วยใครได้ไหมเนี่ย นี่ เพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนผู้ใหญ่ไง เนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยผู้ใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่เด็กมาเรียนนะ ใช่ไหมไม่มีเด็กสักคนมีเนยอยู่องค์เดียวนะ
ครับ
ตรงนั้นโอ้30 40 60อัพ
ครับ
ขึ้น ไม่มีเด็กเลย
อ๋อ
<laughs> มี20กว่าก็ มีเล็กน้อย <laughs> เรียนผู้ใหญ่
ครับ คือโรงเรียนผู้ใหญ่ก็คือมาเรียนรู้กับตัวเองแล้วก็ดูคนอื่นเพื่อพิจารณา
ใช่ โอ้โหเนี่ยศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่นี่เสร็จเลย
ครับ อืม
เห็นหมดเลย
ครับ
จะดูประเภทไหนอ่ะคนเขาเข้าออกมีหมดเลย
อ่า ไม่เข้าใจเรื่อง การเชื่อมบุญครับหลวงตาเขาถามว่าการเชื่อมบุญเนี่ยคืออะไร
การเชื่อมบุญคืออะไรล่ะ
มันเชื่อมยังไง
อังกโมทนาบุญก็คือการเชื่อมบุญแล้ว
ครับ
มันยากนะตุ๊ ถ้าเราไม่สัมผัสมีความรู้สึกเนี่ย มันตรงที่ฐานเนี่ยนะ เพราะคนในยุคนี้เนี่ย มันติดวัตถุ
ครับ
มันเชื่อยากนะตุ๊ ใช่ไหมหลวงพ่อท่านจึงว่า มันต้องมีหลักฐาน คนในยุคนี้นะ เพราะถ้าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องผีเรื่องอะไรเนี่ยท่านต้องมีพยานนะ
โอ้ครับ
ท่านฝึกลูกศิษย์เนี่ยเป็นพยาน เองเห็นเป็นยังไงเองเห็นไหมเหมือนกันโอเคพยานนะ ข้าไม่ได้พูดลอยๆนี่พยาน
ครับ
<laughs> พยานมีพยานไง ไม่ใช่พูดคนเดียวเอ้ยผีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีพยาน เชื่อได้ยังไงอ่ะ อ้าวใช่ไหมล่ะ โดนหลอกก็ได้นี่
ครับ ขนาดมีพยานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเองเราก็ยากที่จะเชื่อเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยมันก็อยากจะเชื่อแต่เรามีความรู้สึกมันโอเคแหละ
อืม
มันยากในยุคนี้ยากนะ
ครับ
ท่านถึงหลวงพ่อท่านถึงบอกเองสวดมนต์นะ มันต้องพิจารณานะ ถ้าดีก็ต้องสวดถ้าไม่ดีก็อย่าไปสวด
ครับ
ท่านพูดเลยนะ มันต้องพิสูจน์ด้วยท่านว่า
อืม
โอ้ ถ้าไม่พิสูจน์หลวงตาคงไม่บวชแล้วล่ะ
ครับ
หลวงตาคงเรียนต่อแล้วล่ะ คง เพิ่มเงินเดือนเพิ่มตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้เรียนเนี่ยนี่
ครับ
พอหลวงพ่อต้องไปเรียนเลย เนี่ยฝึกเนี่ยนะนี่นะเลี้ยงชีวิตนะ เลี้ยงชีวิตเอง คนเดียวไม่ได้เราต้องเลี้ยงวิญญาณเลี้ยงมนุษย์ในอนาคต
เพราะอย่างการเห็นหรือความรู้สึกบางอย่างเนี่ยหลวงตา เราก็ต้องดูว่าบางอย่างเราพูดได้เราพูดไม่ได้พูดไปแล้วเป็นโทษงี้ครับ
โอ้ โทษมหันต์เลยนะโดนกระทืบก็มีนะ
อืม
ดวงไม่ดีเนี่ยเอามึงรู้ได้ไงเพี้ยอะไรอะ <laughs> ใช่ไหมถ้ามันโคตร
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้หรอก
ครับ
จริงๆแล้ว ถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันจะรู้เขารู้เรา
อืม
มันต้องระวั
ระวัง
งสิ่งแวดล้อม
ครับ
ระวัง ให้เขามองเราในกลางๆหรือไม่ก็ เป็นบวก
ครับ
ไม่ พยายามปิดลบให้ได้ไง
อืม
เพราะมันหมายถึงว่า เราสามารถจะ นำพลังงานในโลกเนี่ย ไปเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้ไง
ครับ
ตลอดชีวิตเนี่ย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดในยุคนี้คนไม่รู้เยอะท่านบอก
อ๋อครับ
เพิ่มขึ้นเพราะวัตถุมันเจริญมันติดวัตถุมันจะเพิ่มขึ้นทีนี้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะโรคจะระบาด
ครับ
ภัยธรรมชาติมนุษย์ฆ่ากัน มันจะวุ่นวาย
อืม ครับ
เพราะมันไม่เข้าใจ มันวัตถุไง แข่งขันทั้งวัตถุอ่ะดีชั่วกูไม่สนใจหรอก บางทีกูก็หา เนี่ย ทำโลกปล่อยให้มนุษย์เพื่อขายยาขายอะไรก็ได้มนุษย์อ่ะใช่ไหมใครจะไปรู้
ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะ ก็มนุษย์ในยุคนี้อ่ะ
อย่างนี้คล้ายๆกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีศัตรูเยอะเรามีคนที่คิดไม่ดีกับเราเยอะ คลื่นเหล่านั้น
เราก็ต้องระวังด้วย
คลื่นเหล่านั้นมันก็กลับเข้ามาที่เราไงล่ะนะ
อยู่แล้ว กายกรรมวจีกรรมเนี่ย
คือไปสร้างเหตุให้คนไม่ชอบเราไม่อะไรเรา
เราทำกรรมอะไรมันก็เข้าเราอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่เข้าคนอื่นนะเข้าเรานะ
ครับ
จะดีก็เข้าเราจะไม่ดีก็เข้าเรานะ
อืม
ก็เราเป็นคนทำ
ครับ
มันจะไปไหน ดีไม่ดีก็อยู่ที่เราไง อาจารย์เขาบอกว่าดีไม่ดีก็อยู่ที่เราอ่ะคือเรานี่ตัวหลักเลย
ทุกอย่างเราล้วน
ถ้าเราอยู่กับพระตลอดชีวิตล่ะ
ๆครับ
จิตกับกายเราเป็นพระไหมเป็น
อืม ครับ
ไม่เป็นเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วอะไรจะมาได้อ่ะกรรมเล็กๆน้อยๆมันไม่มาหรอก มันเข้าไม่ได้
ครับ
เพราะจิตไม่รับ
เพื่อนเป็นชาวต่างชาตินะครับหลวงตา คือตอนนี้ก็ป่วยเป็นมะเร็งคือ เดือนหนึ่งแล้วที่กินอะไรไม่ได้เลยกินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้คือทนไม่ไหวแล้วอยากจะให้คุณหมอเนี่ยฉีดยาแล้วให้ตายไปเลยครับเขาเลยถามว่าแบบเนี้ยจะเป็นการฆ่าตัวตายไหมและจะ ตกนรกหรือลงอบายไหม
ไม่มีอ่ะ มันตายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ยังไงก็ตาย
อืม
เผลอๆมันตายไปก่อนแล้วล่ะนะ
ครับ แล้วเขามีอาการเจ็บป่วยอยู่นะครับหลวงตาอันนี้คือป่วยแบบปกตินะครับแต่เขาก็สวดมนต์ทุกวันแล้วก็พยายามสวดมนต์ทุกครั้งที่นึกได้แบบนี้จะพอช่วยปรับธาตุขันธ์แล้วก็ ช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาทุเลาเบาบางลงไหม
มันจะไปโทษเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้นะ
ครับ
บางทีโทษโลกที่เราเป็น บางทีไม่มีเจ้ากรรมนายเวรหรอก
โทษปัจจุบัน
ปัจจุบันนี่แหละ
ที่เราทำ
เพราะเรากิน อาหารกินน้ำ เราเสพอารมณ์เป็นทุกข์ เสพอารมณ์เนี่ยมันก็เกิดโรคได้
ครับ
ใช่ไหม ไปโทษถึงเจ้ากรรมนายเวรเลยก็ไม่ใช่เพราะเรายังเช็คไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไร
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
เป็นนั้นว่าเราอยู่กับพระ ให้สวดมนต์ ให้อยู่กับพระ อย่างน้อยๆเราอยู่กับพระสักครึ่งหนึ่ง จิตอยู่กับธาตุสักครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่เจ็บ 100% หรอก
ครับ
วันนี้หลวงตาอธิบายให้คนที่เข้ามาสัมภาษณ์นะ ฟังชัดเลยฮะ เรื่องแม่ชีลอย
ครับ
ชัดเจนแล้ว แม่ชีลอยเป็นโรคมะเร็งเลือด เลือดออกเป็นกระโถนเลย เวลาไปไหนเวลาหมอเขาวัดความดันแม่ชี200ขึ้น เครื่องวัด error ทุกเครื่อง
ครับ
แต่หมอมันยังสังเกตละ ถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วอยู่ห้อง ICU แล้ว
อืม
แต่แม่ชีทำไมอยู่ได้ แม่ชีต้องตายภายใน2 เดือน
ครับ
แต่แม่ชีตายภายใน6 ปี6 ปีตุ
ครับ
เพราะอะไรอ่ะ ลองคิดนะโลกเนี่ยมันต้องเจ็บใช่ไหมล่ะ มันเจ็บแต่แม่ชีสวด
อืม
สวดตลอดนะ
ครับ
ไม่ได้สิไม่จะออกกับเสียงสวดในใจนี่สวดตลอดตลอดตลอดที่จิตอยู่กับบทสวดแล้วจิตอยู่กับธาตุ
ครับ
มันก็ไม่ปวด 100%
อ๋อ
แต่วันไหนแม่ชี ออกจากธาตุเลยแม่ชีก็ปวด ต้องเร่งสวดอ่ะ
ครับ
ทีนี้มันก็ยื้อไปยื้อกันมายื้อกันมายื้อกันมาใช้เวลา6 ปีตุ ใช่ไหม
ครับ
อยู่ได้ใน6 ปีหมอบอก2 เดือนก็มองแล้ว
อืม
เนี่ย ประโยชน์มหาศาลว่าอย่างเงี้ย
ครับ
มันเจ็บ โรคเนี่ยมันโอ้โห เลือดลองคิดดูทั่วร่างกายเนี่ยลองคิดดูประโยชน์มหาศาลขนาดไหน
เพราะถ้าเราไม่สวดเนี่ยจิตเรามันก็ไปจับกับอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วมันก็เลยเต็มร้อยเลย
แน่นอน แน่นอน แม่ชีสวดจน เมื่อก่อนเนี่ยที่ทานะ
ครับ
คนที่เข้าเข้าออกออก ถือศีล3 วัน 7 วันมั่งเนี่ยเขาจะได้ยินแม่ชีสวดตลอด
ได้ยินเสียงแม่ชีสวด
ใช่ยิ่งเช้าๆเนี่ยคนมามันก็สลึมสลือนะ
ครับ
คลื่นมันสลึมสลือเนี่ยมันคลื่นกันอ่ะ มันเป็นคลื่นทางสามแพร่งอ่ะ มันก็จะได้ยิน แม่ชีเขาก็สวดประจำเขาแหละสวดเร่งสวดโอ้เช้านี่แม่ชีสวดเพราะมากเลยแม่ชีก็ยิ้มยิ้มแม่ชีรู้อยู่แล้วว่าสวดในใจ
ครับ อ๋อแม่ชีสวดในใจ
ใช่
แต่คนอื่นได้ยินเสียงแม่ชี
เขาอยู่คนเดียวไง
ครับ
เนี่ยคือประโยชน์เลย ประโยชน์มากเลย เห็นชัดๆเลยนะ
ครับ